สวัสดีครับ เรื่องดีๆทีวีมาแล้วครับ เบอร์ยกเลิกโปรโมชั่น เปลี่ยนโปรโมชั่น myCAT สำหรับท่านที่ลืมเติมเงิน เติมเงินไม่ทัน ต่ออายุโปรโมชั่น อินเทอร์เน็ต แบบอัตโนมัติ หรือต้องการยกเลิกโปรเดิมเพื่อเปลี่ยนไปใช้โปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตอื่นๆ ของซิม my แบบเติมเงิน ให้ท่านกดเบอร์ ดอกจัน เก้าหกศูนย์ ดอกจัน ตามด้วยรหัสโปรโมชั่นที่ใช้อยู่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม โทรออกครับ ซึ่งเลข หก สลับที่กันกับตอนที่เรากดสมัครนะครับ ดังเช่นตัวอย่างครับ โปรโมชั่นเน็ตสุดคุ้มแบบอัตโนมัติ เก้าสิบเก้า สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลบิต โค้ดรหัส ยกเลิก โปรโมชั่นคือ ดอกจัน เก้าหกศูนย์ ดอกจัน สองสอง สี่เหลี่ยม โทรออกครับ โปรโมชั่นเน็ตสุดคุ้มแบบอัตโนมัติ สองร้อยสิบห้า ห้าร้อยสิบสอง กิโลบิต โค้ดรหัสยูทยกเลิกโปรโมชั่นคือ ดอกจัน เก้าหกศูนย์ ดอกจัน สองสาม สี่เหลี่ยม โทรออกครับ จากนั้นรอรับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันยกเลิก แล้วทำการเริ่มต้นการสมัครโปรโมชั่นใหม่ครับ หากท่านไม่สามารถทำการยกเลิกได้ โปรดติดต่อที่เบอร์ ศูนย์สอง สี่ศูนย์หนึ่ง สอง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  โทรฟรีด้วยเบอร์ไมล์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ iPad Tablet AirCard สามารถส่งเป็นอีเมลได้ที่ mycontact at cattelecom dot com ครับ เบอร์ใช้บ่อย บริการ myCAT ตรวจสอบเบอร์ตัวเอง กด ดอกจัน เก้าเก้า สี่เหลี่ยม โทรออกครับ เช็คยอดเงินคงเหลือ กด ดอกจัน เก้าศูนย์สอง สี่เหลี่ยม กดโทรออกครับ ตรวจสอบแพ็กเกจหลัก กด ดอกจัน เก้าศูนย์ห้า กด ดอกจัน ศูนย์ศูนย์ สี่เหลี่ยม โทรออกครับ ตรวจสอบโปรโมชั่นเสริม กด ดอกจัน เก้าศูนย์หก ดอกจัน ศูนย์ศูนย์ สี่เหลี่ยม โทรออกครับ การเติมเงิน ระบบเติมเงิน กด ดอกจัน เก้าศูนย์หนึ่ง ดอกจัน ตามด้วยพิน สิบหก หลัก เครื่องหมายสี่เหลี่ยม โทรออกครับ ตรวจสอบแพ็กเกจหลักและโปรโมชั่นเสริม สำหรับทุกค่าย กด ดอกจัน หนึ่งหกห้า ดอกจัน หนึ่ง สี่เหลี่ยมครับ และ ดอกจัน หนึ่งหกห้า ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยม โทรออกครับ มีข้ออะไรสงสัยฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ และฝากกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ